สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเลยนะครับจอม RPC ทุกคนสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวกับรถเก๋งไซส์กลางทุกคนกับเจ้า MG5 คันนี้ของเราเลยทุกคนเป็นตัว 1.5 D Plus Sunroof นะครับตัวนี้เนาะเป็นตัวรองท็อปนะครับสีดำแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์กลาง และที่สำคัญออปชั่นต้องครบนะครับคันนี้เอาเข้ามาแล้วทุกคนเนาะดูภายในคันนี้นี่ภายในอันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับอันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับสีแดงขาวดำตัดกันสวยๆแบบนี้เนาะมีในส่วนของตัวออปชั่นตัวจอมาให้ตัวเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้ push start มีมาให้นะทุกคนเนาะนี่นะครับบอกเลยว่ารถโคตรน่าใช้งานทุกคนออปชั่นโคตรครบนะคันนี้นะครับที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยเห็นไหมนี่ มีตัวซันรูฟให้ด้วยนะครับนี่ราคาเพียงแค่400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์กลางอยู่ทุกคนคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับเนาะนี่ ซึ่งใครที่กำลังสนตามหาอยู่ทุกคนเนาะบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแถมฟรีไปเลยประกันเครื่องเกียร์2ปีนานถึง 20,000 กิโลนะครับสำหรับใครสนใจรีบต่อเข้ามานะครับและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ